เผยข้อมูล Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ผ่านการรับรองที่ประเทศอินเดียแล้ว ช่วงต้นปีที่ผ่านมา Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Series รุ่นหลักได้เปิดตัวไปแล้วนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็เตรียมที่จะเปิดตัวรุ่น Fan Edition อย่าง Galaxy S ยี่สิบสาม FE อีกด้วยครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ได้ผ่านการรับรองที่ประเทศอินเดียแล้วครับ โดย Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE โมเดล เอส เอ็ม S เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง บี ดี เอส ได้ผ่านการรับรองที่ บี ไอ เอส ทำให้มั่นใจได้เลยว่าสมาร์ทโฟนรุ่น FE รุ่นใหม่ของ Samsung นี้ จะเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ แต่สเปคแบบเป็นทางการยังไม่ได้ระบุผ่านทาง บี ไอ เอส ในครั้งนี้นะครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบสาม FE เคยทดสอบบน Geekbench แล้วครับ โดยใช้ชิปประมวลผล Exynos สองพันสองร้อย ในตลาด Global คู่กับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ในตลาดสหรัฐครับ ให้แรมมาที่ แปด กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม นอกจากนี้ Galaxy S ยี่สิบสาม FE ยังผ่านการรับรองที่ ที ซี ของจีนและ Safety Korea ของเกาหลีใต้แล้วครับ ยังได้เผยสเปคชาร์จเร็วผ่านสายอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ และชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ และให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ